เมนูเก่าเมนูเดิมขาดบ่ได้นะคะ วันหยุดต้องได้กินต้องได้แกง แกงหน่อไม้สดนะคะ ใส่หมากอึหมากบวบ ใส่ผักสะแงงนะคะ แล้วก็ผักคุณตู่เนาะจ้ะ มีผักหวานนำเนาะค่ะ อันนี้ยอดหมากอึนะคะ เขาเจ้าเก็บมาให้จากทุ่งจากนา หมากบวบนำเนาะจ้ะ มาอันนี้มะเขือนะคะ มะเขือเครือน้อยเนาะ ใส่ตำหุ่งก็แซ่บแซ่บ มาลงมือแกงค่ะ ใส่น้ำยานางนะคะ ข้าวเบือที่ตำไว้ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ปลาแดกนะคะ ปลาแดกเฮาก็เอากระชอนกรองเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นปลาแดกต่อนนะคะ ใส่แกงเนาะค่ะ ใส่ทั้งปลาแดกต่อน ใส่ทั้งปลาแดกขวดนะคะ เพื่อความนัว เพื่อความอร็ดอร่อย สูตรใครสูตรเราเนาะค่ะ จากนั้นเฮาก็ใส่หมากอึลงไปเนาะค่ะ แนวมันสุกยากเนาะจ้ะพี่น้อง หม้อฮ้อนหม้อเดือดก็ใส่หมากอึลงไป ใส่เห็ดหูหนูลงไปนะคะ เห็ดหูหนูได้มาจากชุดเครื่องแกงเนาะค่ะ ซื้อเป็นชุดเครื่องแกงมาเนาะค่ะพี่น้อง หม้อฟดอีกเทื่อนึง เฮาก็ใส่หมากอึ โอ้ย หมากบวบ ใส่หมากบวบลงไปเนาะค่ะ ใส่ใบแมงลักลงไปเนาะค่ะ ใส่ผักอีตู่บ้านเฮา ใส่เห็ดเข็มนะคะ จากนั้นเฮาก็ใส่ยอดหมากอึเนาะ ยอดหมากอึหมากบวบนะคะ ใกล้จะสุกแล้ว ช็อตเด็ดก็คือชูรสน้ำปลานะคะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนใส่เนาะค่ะ อันนี้ก็ใส่ผักหวานลงไปเนาะค่ะ หม้อผดออกๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ขลนขลนให้เข้ากันนะคะ ชิมรสตามความชอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ